สวัสดีครับพี่น้อง หลายๆคนก็ถามผมมาเนาะครับเนาะว่าผมยังขายของออนไลน์อยู่บ่ครับ ผมก็ยังขายอยู่ครับ พวกพี่ๆครับ ผู้ใดสนใจก็ ผมยินดีแบ่งปันเด้อครับเด้อ แบ่งปันให้ความรู้เกี่ยวกับระบบ F ครับบ่ต้องแพ็คของบ่ต้องสต็อกของ เอาสินค้าไปโพสต์ขายทุกช่องทางครับผม นั่งตอบแชทอยู่บ้านครับผมบ่ต้องลงทุนอิหยังมากมายครับสำหรับคนที่อยากเฮ็ดหลายๆคนที่ถามผมมาเหมือนกับมื้อวานนี้ครับเฮ็ดแล้วได้เงินอีหลีบ่เสียค่าน้ำค่าไฟได้เงินอีหลีบ่ก็คือผมเว้าแหละครับ เสียค่าน้ำค่าไฟได้เงินคืน สองเปอร์เซ็นต์ครับผมแอปที่ผมขายของอยู่นี่ครับก็เป็นแอปช้อปปิ้งธรรมดาเฮานี่แหละครับแอป Youpik ครับผม เมื่อก่อนก็ขายแค่แอป Youpik ครับ แต่ทุกมื้อนี้มี Lazada มาจับมือแล้วครับผมเฮ็ดให้การที่สินค้าบริการลูกค้าเยอะแยะมากมายครับ ระบบหลังบ้านเขาก็ดีครับผม ท่านใดที่สนใจครับ ผมบ่มาตั๋วบ่มาหลอก พวกพี่ๆแน่นอนครับผม แต่ผมขออย่างเดียวครับ ขอแค่มีใจฮักในการการขายครับผม แรกๆมันก็บ่ได้ดอกครับ แต่เราเฮ็ดความขยันของเราเสมอต้นเสมอปลายครับ จากหลักร้อยก็สิเป็นหลักพันครับผม มันก็สิเงินก็สิได้เข้ามาหาเราเรื่อยๆครับ ทุกมื้อนี้ผมก็เฮ็ดคือเก่าครับผมเฮ็ดทั้งงานประจำพร้อมแล้วก็ขายสินค้าบน Lazada ครับผมก็ขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อสำหรับลูกค้าที่มาซื้อของกับผมครับ ขอบคุณจากใจครับผม ที่สำคัญสินค้าของผมรับประกันทุกชิ้นทุกชิ้นเด้อครับ รับประกันเจ็ดวันเคลมเปลี่ยนได้ครับผม พี่ๆท่านใดก็อยากเฮ็ดก็ทักหาผมได้ครับ ผมยินดีให้คำปรึกษาให้คำแนะนำครับ ผมสิพาเฮ็ดพาทำสอนกันแบบจับมือเฮ็ดเลยครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ